โควิดสายพันธุ์เดลต้าคืออะไรและมีวัคซีนตัวไหนเอาอยู่บ้างไปดูพร้อมกันเลยครับ โควิดสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียจุดเริ่มต้นมาจากที่ประเทศอินเดียครับหลังจากนั้นแพร่กระจายไปทั่วโลกอาการของคนที่เป็นโควิดสายพันธุ์เดลต้านั้นจะใกล้เคียงกับคนที่เป็นไข้หวัดธรรมดาปวดหัวตัวร้อนเจ็บคอสิ่งหนึ่งที่ไม่มีก็คือการสูญเสียการรับรสเรามีวัคซีน3ตัวมาเปรียบเทียบกันครับวัคซีนชนิด mRNA อย่างไฟเซอร์วัคซีนชนิด viral vector อย่าง AstraZeneca และวัคซีนชนิดเชื้อตายอย่างซิโนแวคครับผลปรากฏว่าวัคซีน mRNA อย่างไฟเซอร์สามารถต้านทานเจ้าเดลต้าได้ดีที่สุดครับรองลงมาคือ AstraZeneca ขณะที่ซิโนแวคนั้นยังไม่มีผลวิจัยรองรับว่ากันได้ดีเท่าไหร่ครับวัคซีนชนิด mRNA มันทำงานยังไงแล้วมันคืออะไรมันคือวัคซีนที่ถ้าเข้าสู่ร่างกายของเราเซลล์จะผลิตโปรตีนหนามของไวรัสโควิดและเรียนรู้ที่จะสร้างระบบภูมิคุ้มกันเพื่อกำจัดหนามดังกล่าวออกไปและต่อสู้กับไวรัสได้ดีขึ้นนั่นเองครับที่เราพูดถึงวัคซีนชนิด mRNA เป็นเพราะว่ามันสามารถต่อสู้กับสายพันธุ์เดลต้าได้ดีที่สุดครับหลายๆประเทศก็เลยหันมาใช้วัคซีนชนิด mRNA วันนี้ผมมีตัวอย่างบางประเทศมาแนะนำให้ฟังกันครับนั่นก็คือประเทศอิสราเอลครับก่อนหน้านี้เราทราบกันดีนะครับว่าอิสราเอลเนี่ยเจอกับการระบาดของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์อัลฟาหลังจากนั้นสิ่งที่อิสราเอลทำก็คือ full lockdown ครับปิดเมืองเลยแล้วระดมฉีดไฟเซอร์ยอดผู้ติดเชื้อลดลงอิสราเอลกลับมาเปิดเมืองได้ถอดหน้ากากอนามัยได้แต่ล่าสุดครับอิสราเอลต้องกลับมาใช้มาตรการที่เข้มข้นขึ้นอีกครั้งเพราะกลับมาพบผู้ติดเชื้อคุณหมอมานพพิทักษ์ภากรจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสรุปไว้แบบนี้ครับการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่หรือว่า herd immunity ไม่ได้แปลว่าประเทศนั้นๆสถานที่นั้นๆต้องไม่มีผู้ติดเชื้อเลยแต่หมายถึงว่ามีการลดการระบาดลงอย่างเห็นได้ชัดและสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้คนพูดถึงเป็นอย่างมากคือการสลับชนิดวัคซีนเข็มที่1และเข็มที่2ครับตัวอย่างที่เห็นชัดตอนนี้คือที่ประเทศเยอรมนีครับผู้นำประเทศอย่างแองเกลาเมอร์เคิลตัดสินใจที่จะฉีดเข็มแรกเป็นแอสตราเซเนกาแต่พอเข็มที่2เปลี่ยนมาเป็นชนิด mRNA อย่างโมเดอร์นาครับนั่นทำให้หลายๆประเทศหันมาสนใจโมเดลนี้ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยครับนอกเหนือจากการสลับวัคซีนเข็มที่1และเข็มที่2แล้วสิ่งที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือการ boost เข็มที่3ครับโดยเฉพาะในบ้านเรามีการพูดถึงอย่างมากว่าคนที่ฉีดไปแล้ว2เข็มที่เป็นซิโนแวคโดยเฉพาะบุคลากรด่านหน้าควรที่จะได้เข็มที่3ที่เป็นวัคซีนชนิด mRNA หรือไม่ก็ต้องรอข้อสรุปเรื่องนี้ต่อไปนะครับสิ่งที่เรารอคอยตอนนี้นะครับนั่นก็คือวัคซีนให้เข้ามาในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดเพราะผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนนั้นพร้อมที่จะฉีดวัคซีนและพร้อมที่จะทำให้สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยนั้นดีขึ้นและเราหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเร็วๆนี้ครับติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะครับในแฟนเพจ Facebook และ YouTube ซีเมียเกนครับ
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ 919 ก้าวผ่านโควิดร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเราก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมนะครับ ก็มีข่าวมาบอกน้องๆนะครับ ก็คือ ทางพี่แล้วก็ทีมงานก็ติดตามความคืบหน้า ของน้องของเราที่ติดเชื้อรายที่ 25 นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ ศาลปกครองชำนาญการกลุ่มออกหมายของศาลปกครองกลางนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ความจริงแล้วตั้งแต่ช่วง 30 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนประมาณ 2 ทุ่มได้นะครับ ก็ น้องของเราก็ได้เข้ารับการรักษาตัวที่ Hospital แถวสีลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ทำให้น้องของเราเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการที่รักษาตามระบบต่อไปนะครับ ซึ่ง ล่าสุดนะครับก็ตอนนี้ก็มีอาการ เป็นเหมือนกับเป็นหวัดนะครับ มีการไอเจ็บคอ ยัง ไม่รับรสไม่ได้กลิ่นอยู่นะครับก็ เมื่อวันที่ 31 ตอน 10 โมงก็ได้ไปเอ็กซเรย์ปอดแล้วนะครับ ก็อยู่ระหว่างการรอผลนะครับ ก็พวกเราก็ให้กำลังใจน้องๆของเราด้วยแล้วกันนะครับ ทั้งคนอื่นที่ก็ยังกำลังรักษาตัวอยู่ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับ สำหรับในส่วนของบุคคลภายนอกนะครับ ที่มาปฏิบัติงานในอาคารที่ทำการศาลปกครองของเรานะครับ ก็ได้มีการจัดระบบ ใหม่นะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด เพราะว่าตอนนี้ ตัวเลขของผู้ป่วยติดเชื้อทั้ง น้องๆของเราซึ่งเป็นบุคลากรภายใน ของเราเองนะครับ กับบุคลากรภายนอกที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่อาคารที่ทำการศาลปกครองของเราเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ คือกลุ่มละ 26 คนเหมือนกันนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ดูวิธีการว่าทำยังไงที่จะให้ ทั้ง2กลุ่มเนี่ยนะครับ มีการแยกพื้นที่การทำงานกัน ให้ชัดเจนมากที่สุดนะครับ จะได้ไม่เป็นกลุ่มก้อนที่จะมา แพร่เชื้อหรือติดเชื้อกันต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ในส่วนของ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ซึ่งก็ที่เราขอความร่วมมือที่ ปิดการให้บริการตั้งแต่วันเสาร์มานะครับ ก็ วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่า ให้ทางสำนักบริหารทรัพย์สินเนี่ยนำทีมของแม่บ้านเนี่ยไปทำความสะอาดด้วยนะครับ เพราะว่าไทม์ไลน์ของ น้องๆของเราที่ติดเชื้อแต่ละคนก็มีการใช้บริการของเซเว่นด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างที่จะ แคบนิดนึงนะครับ แล้วก็ ถ้าเปิด ทำการในวันอังคารแล้วนะครับ ก็อยากจะย้ำน้องๆอีกทีนะครับ ที่ไปใช้บริการก็ขอให้ ยึดมั่นในมาตรการกติกาให้ดีนะครับ ก็คือจะไม่ให้เข้าไปใช้บริการพร้อมๆกันหลายๆคนนะครับ ซึ่งก็จะมีจำนวน จำกัดที่ เขียนประกาศไว้อยู่นะครับนั้นก็ฝากน้องๆทำตามมาตรการนี้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของแต่ละคนด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของ แม่บ้านนะครับตอนนี้เราก็ มีการซักซ้อมแนวทางปฏิบัตินะครับที่จะไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติงานของ ผู้บริหารทั้งและก็ตุลาการนะครับ รวมถึงหน่วยงานต่างๆนะครับก็จะ เนื่องจากว่าในแต่ละพื้นที่นะครับก็ ยังมีความจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดและเก็บขยะอยู่นะครับก็จะทางสำนักบริหารทรัพย์สินเนี่ยก็จะได้ทำการสำรวจ อนุญาตให้แม่บ้านสามารถเข้าทำงานในพื้นที่ ในห้องของผู้บริหารแล้วก็ทางท่านตุลาการแต่ละท่านได้ในวันเวลาใดนะครับก็จะ ให้มีการสำรวจนะครับเพื่อว่าก็ให้แจ้งมานะครับว่าจะให้เข้าทำความสะอาดในช่วงไหนนะครับนอกจากนี้ก็ให้มีการซักซ้อมแนวทางการป้องกันนะครับและก็ระมัดระวังตัวเองนะครับในการใช้ชีวิตแล้วก็การปฏิบัติงานด้วยนะครับก็มีการกำหนดจุดให้ทางแม่บ้านนั่งประจำในแต่ละพื้นที่นะครับเพื่อไม่ให้มีการรวมตัวหรือจับกลุ่มกันนะครับแล้วก็ถ้ามีอาการรู้สึกไม่สบายเป็นไข้หรือว่าเจ็บคอนะครับก็ให้รีบแจ้งทาง หัวหน้าทีมของแม่บ้านทันทีนะครับเพื่อจะได้ ให้หยุดงานแล้วก็พบแพทย์ต่อไปนะครับ กรณีของ ทีมงานรปภ.ของเราก็เช่นเดียวกันนะครับก็ได้กำชับแนวปฏิบัติการอยู่เวรนะครับไม่ให้มีการ ยืนใกล้ในพื้นที่ปฏิบัติงาน ที่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานประจำอยู่นะครับแล้วก็กำหนดจุดปฏิบัติงานให้ทางเจ้าหน้าที่รปภ.นะครับมีการ ผลัด กลางวันก็นั่งปฏิบัติงานอยู่ในเคาน์เตอร์นะครับทั้งฝั่งกรมการกงสุลและก็ฝั่งกสท.แล้วก็ผลัดกลางคืนนี่ก็จะจัดเก้าอี้ให้นั่งปฏิบัติงานบริเวณโถงกระจกกลางอาคารนะครับเพื่ออันนี้ก็เพื่อเป็นการไม่ให้ แต่ละผลัดเนี่ยมาใช้ อุปกรณ์ร่วมกันนะครับอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่รปภ.ของเราเองด้วยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นได้ว่าผู้ที่ติดเชื้อนะครับก็จะเป็นคนที่มาแลกเวรกันนะครับพอผลัดเวรกันไปแล้วเนี่ยก็มานั่งในจุดที่ คนที่ติดเชื้อเนี่ยได้นั่งไว้อยู่แล้วอันนี้ก็เลยกลายเป็นจุดที่ล่อแหลมนะครับที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้นะครับแล้วก็ งดเว้นการเข้าแถวรวมตัวกันในแต่ละวันทั้งช่วงเช้าและเย็นนะครับแล้วก็กำชับไปว่าถ้า มีอาการรู้สึกไม่สบายเป็นไข้เจ็บคอก็ให้รีบแจ้งทางหัวหน้ารปภ.ทันทีนะครับเพื่อจะได้ ทำแนวปฏิบัติเช่นเดียวกับทางแม่บ้านเหมือนกันนะครับส่วนทาง น้องๆช่างของบริษัท Marginal นะครับซึ่งจะเป็นผู้มาดูแลระบบของอาคารนะครับเนื่องจากว่าในช่างชุดเดิมเนี่ยก็ ติดเชื้อโควิดไปแล้ว3รายนะครับแล้วก็ มีผู้ที่ถูกกักตัวจำนวนมากเลยนะครับอันนี้ทาง บริษัทธนรักษ์สินทรัพย์ก็เลย ได้ส่งทางช่างชุดใหม่มาปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งก็ได้มีการตรวจคัดกรองให้ผลเป็นลบแล้วจึงจะให้มาทำงานได้นะครับ ในแนวปฏิบัติของช่างของเรานะครับ ก็ได้มีการประชุมไปเพื่อซักซ้อมความเข้าใจนะครับในการเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่อาคารนะครับ ซึ่งก่อนที่น้องๆช่างของเราจะเข้าทำงานนะครับ ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ของสำนักบริหารทรัพย์สินนะครับ ซึ่งเป็นวิศวกรที่ ควบคุมดูแลอยู่นะครับ ก็ต้องให้ตรวจสอบรายชื่อนะครับ แล้วก็การแต่งกายการสวมถุงมือหน้ากากอนามัยผ่านทางระบบออนไลน์ก่อนนะครับ แล้วก็จะมี ในช่างของสำนักบริหารทรัพย์สินเนี่ยเป็นคนพาขึ้นไป และประสานงานกับพื้นที่ที่ให้ทางช่างของบริษัท มาจินอลเข้าซ่อมแก้ไข อันนี้ก็เป็นมาตรการที่เรา ดูแลนะครับบุคลากรภายนอกที่มาปฏิบัติหน้าที่ในศาลปกครองของเรานะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง2กลุ่มนะครับก็ต้อง ระมัดระวังกันนะครับ แล้วก็คือแยกพื้นที่ในการทำงานให้ชัดเจนนะครับ เวลา การทำงานก็จะได้ไม่ปะปนกันนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากทั้งน้องๆของเรา แล้วก็ ทีมงานของทางบุคคลภายนอกด้วยนะครับ ทั้งแม่บ้านรปภ.นะครับ แล้วก็ทาง ช่างที่ดูแลระบบด้วยนะครับงั้นก็ดูแลมาตรการที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดก็แล้วกันนะครับ เราจะได้ปลอดภัยด้วยกันทั้ง2กลุ่มนะครับนะก็ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ เป็นประจำที่เราจะส่งกำลังใจนะครับ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุข แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ เรามีนัดกันที่จะร่วมกันทำคลิปดีๆ เป็นวิดีโอ1นาทีนะครับ เพื่อส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันนะครับว่า ถ้าครอบครัวประเทศไทยของเราแข็งแกร่งนะครับ ไม่อ่อนแอ เราก็จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่กล้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านคงเหนื่อยนัก ไม่กล้าพูดว่าอยากให้พัก เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านยังพักไม่ได้ สละเวลาอดหลับอดนอนไม่พักผ่อนเพื่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วสะเทือนใจ อยากช่วยอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณ นะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะอดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ อดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะ อดทนไว้
ขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ผ่านพ้นไปในไม่นาน
ขอบคุณนะคะ
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณหมอพ
ขอบคุณนะครับ
ยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เพื่อให้พวก
ขอบคุณมากนะคะ
ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย